3 กลุ่มอาหารแปรรูปที่ผู้ป่วยโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ไม่ควรทาน ฟังโปรบีเลยค่ะ เขาบอกว่านักวิจัยเนี่ยได้แบ่งอาหารแปรรูปออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือแปรรูปไปเพียงเล็กน้อย อาหารประเภทนี้เนี่ยเป็นอาหารที่ให้พลังงานน้อยค่ะ ให้พลังงานประมาณ 7% ของพลังงานที่เราต้องการต่อวันนะ เช่นไข่ นม ผักผลไม้ เนื้อสัตว์ ซึ่งก็อยู่ใน section อาหารสดนั่นแหละ อาหารสดเนี่ยนะคะก็คือสิ่งนี้แหละดีกับทุกคนเลย โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตระยะท้ายนะคะ อาหารแปรรูปกลุ่มที่2นะคะ เขาบอกว่าเป็นอาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปแบบปานกลาง ก็คือถูกแปรรูปเพื่อยืดอายุให้มันเก็บได้นานขึ้นไปอีกหน่อยนึง โดยจะให้พลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง คือมันมีการเพิ่มโน่นเพิ่มนี่เข้าไปเพื่อที่จะให้เขาอยู่นานขึ้น ไม่เสียเร็วนะ แล้วก็เลยทำให้เกิดพลังงานเพิ่มด้วย พลังงานก็จะให้อยู่ที่ประมาณ 30% นะคะ ของปริมาณพลังงานที่เราต้องการต่อวัน ตัวอย่างอาหารประเภทนี้นะคะ ก็ได้แก่ข้าวที่ขัดสีแล้ว พวกพาสต้า พวกสปาเกตตี้ พวกมักกะโรนีอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นพวกเนยถั่ว พวกเนย พวกโยเกิร์ต อันนี้ก็เริ่มจะมีการเพิ่มเกลือ ก็มีการใส่โซเดียม มีการใส่น้ำตาลอะไรเพิ่มเข้าไปแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เริ่มไม่ค่อยดีสำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะท้ายๆและอาหารแปรรูปกลุ่มที่3ค่ะ ก็คืออาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปสูง แปรรูปสูงนี่ก็คือให้พลังงานเยอะมาก มีการเติมไขมัน เติมน้ำตาล เติมเกลือนะคะ เติมโซเดียม เติมเยอะเลย แล้วก็ปรับเปลี่ยนหน้าตานะคะ ปรุงไปจนกระทั่งไม่สามารถจำได้ว่าอาหารดั้งเดิมเนี่ยมาจากอะไร อย่างเช่นไส้กรอก กุนเชียง มาการีน ไอศครีม ลูกกวาด แหนม มีหมูยอ อะไรแบบนี้ คืออันนี้เนี่ยให้พลังงานสูงมาก แล้วก็มีไขมันเข้ามาเกี่ยวข้อง มีโซเดียมเข้ามาเกี่ยวข้องมากมาย ซึ่งให้พลังงานสูงถึง 63% ของพลังงานที่เราต้องการต่อวัน อันนี้มาดูพวกแปรรูปแบบที่ 4 เขาบอกว่าเป็นอาหารที่พร้อมรับประทาน พร้อมรับประทานก็คือแบบปรุงมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นแกง เป็นข้าว เป็นผัด เป็นกับข้าวเรียบร้อยเลย อยู่ในซอง ในกล่อง ในถุง อาหารพร้อมรับประทานเนี่ยให้พลังงานสูงสุดเลย ให้พลังงานสูงถึง 14% ของอาหารที่ควรจะทานต่อวันนะ พวกนี้เนี่ยนะก็มักมีน้ำตาล มีโซเดียม มีไขมันอิ่มตัว มีไขมันอิ่มตัวในปริมาณสูงมาก ซึ่งมีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคหัวใจด้วย นอกจากเกี่ยวข้องกับโรคความดันสูง แล้วก็เกี่ยวข้องกับโรคหลอดเลือดและหัวใจนะคะ ให้แคลอรี่ที่แบบสูงเกินความต้องการ แล้วเราก็จะไปเกิดภาวะโรคอ้วนด้วย แล้วก็โชคดีมากเลย บีก็เจอมา 10 กว่าปีแล้ว บีก็ทานมา 14 ปีแล้วนะคะ ตัว HRT เนี่ยก็คือตัวที่มาดูแลระบบหลอดเลือดหัวใจไขมันความดัน แล้วก็มาถึงฟูคอยเดนนะคะ ฟูคอยเดนเนี่ยเขามีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องตับไตเพิ่มภูมิเบาหวานไตเสื่อมล้างไตฟอกไตนี่ นี่มีตัวอย่างเลย อันนี้เนี่ยคุณชาญนะคะ อายุ 74 ปีนะ ก็มีค่า eGFR เนี่ยแค่ 18 18 นี่ระยะไหน 18 ระยะ 4 แล้วนะ ปรากฏว่าไปทานได้ประมาณ 2 เดือน ก็ค่า eGFR จาก 18 ก็ขึ้นมา 22 โอ้ เขาก็ดีใจมากเลยนะ แต่ว่าต้องปรับเรื่องอาหารด้วยนะ อย่าลืม อันนี้ต้องร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะให้บีช่วยดูผลเลือดนะ หรือสนใจที่อยากจะทานเจล 2 ตัวนี้ หรือว่าสนใจจะซื้อเล่มนี้นะคะ ก็ติดต่อบีมาได้นะ at QR code หรือจะโทรศัพท์มา แล้วพบกันใหม่ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย